8 องค์กรชั้นนำรับรางวัลเชิดชูเกียรติ Real Impact Award 2565 ต้นแบบการดำเนินงานเพื่อความยั่งยืนที่ส่งผลเชิงบวกต่อสังคม กรมประชาสัมพันธ์ 8 องค์กรธุรกิจสื่อสารมวลชนและภาคประชาชนเข้าร่วมงานรับมอบรางวัลเชิดชูเกียรติสำหรับผู้ที่มีวิสัยทัศน์มีความมุ่งมั่นภายใต้แนวปฏิบัติที่โดดเด่นสะท้อนการมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์อนาคตที่ดีให้กับสังคมและสร้างคุณค่าในระยะยาวตามแนวทาง ESG ผู้ได้รับรางวัลสามารถเป็นต้นแบบสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกภาคส่วนในสังคมได้ตระหนักและลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังต่อเนื่องเพื่อความยั่งยืน
ก็ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับสื่อมวลชนทีมงานต่างๆนะครับและรวมไปถึงคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านที่เราคัดสรรมาอย่างดี นะครับเพื่อจะให้รางวัลนี้ สามารถส่งต่อเป็นกำลังใจให้กับประชาชนหน่วยงานองค์กรต่างๆที่ทำดีเพื่อสังคมจริงๆนะครับ Real Smart ก็พร้อมจะเป็น ส่วนหนึ่งเป็นฟันเฟืองหนึ่งที่จะขับเคลื่อนเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสังคมสิ่งแวดล้อมธรรมาภิบาลและความยั่งยืน นะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ด้วยได้เข้ามาให้เกียรติในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับคือในหลักเกณฑ์การตัดสินเนี่ยนะครับเรารวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เป็นสาธารณะในโซเชียลมีเดีย นะครับตั้งแต่ปี 65 นะครับแล้วก็ 64 นะครับ 64 65 66 นะครับตรงนี้เราเอามารวบรวมโดยที่เราไม่ได้เปิดรับสมัครนะครับเป็นการไปหามองหาเอาจากเรื่องที่จริงๆที่ทำจริงๆขึ้นมานะครับอันนี้เลยจะแตกต่างกับรางวัลอื่นๆนะครับบวกกับคณะกรรมการที่เราเชิญเข้ามาแต่ละท่านเนี่ยเป็นผู้มีประสบการณ์ในเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนและก็
64 65
ESG มามากกว่า 20-30 ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นกรรมการที่ต้องตัดสินให้กับบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ หรือคนที่ทำงานเพราะนั้นน่ะด้วย2แกนนี้มันทำให้รางวัลนี้มีคุณค่าและก็พิเศษ นะครับแล้วเราก็หวังว่ารางวัลนี้จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนต่อๆไปด้วยครับณปัจจุบันนี้ตอนนี้เราจะวางตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแต่ว่าแนวคิดที่เราอาจจะมีการแตกขยายออกมาเนี่ยเดี๋ยวทางคณะกรรมการเมื่อกี้เรามีการคุยแล้วว่าเดี๋ยวเราจะจัดงานอย่างเงี้ยทุกๆปี นะครับเดี๋ยวอาจจะต้องมาปรึกษากับคณะกรรมการว่าเราจะมีการขยายบางหมวดหมู่ไหมหรือว่าวิธีการคำนวณในแบบไหนเพิ่มเติมเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ว่าเราทำเรื่องของ real time data นะครับเราก็จะพยายามจะหาความสดใหม่ ในทุกๆปีนะครับว่าอาจจะมีคนที่ทำดีโผล่ขึ้นมา อย่างในแต่ละปีเนี่ยตรงนี้เราก็อยากจะสนับสนุนนะครับวันนี้ก็รู้สึกดีจริงๆที่แบบได้เห็นคนทำดีได้ชื่นชมมีคนเห็นจริงๆ นะครับบางอย่างเขาทำมาเนี่ยไม่มีคนเห็นเลย10 กว่าปี นะครับอันนี้เขาก็น่าจะได้มีกำลังใจครับผม
การตัดสินค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าอย่างที่คุณภูกิจเรียนไว้ว่าเราไม่ได้รับสมัครใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมงานของบริษัท Real Smart ซึ่งเป็นเจ้าของรางวัลนี้เนี่ยเราจะต้องไปค้นหาองค์กรที่ทำกิจกรรมที่อยู่ในกรอบของ ESG ก็คือสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็การธรรมาภิบาลใช่ไหมคะเราก็ใช้การค้นหาในระบบ Social Listening นะคะซึ่งอยู่หาข้อมูลจากโลกออนไลน์มาเสร็จแล้วก็มาตัดสินโดยการที่ว่าเวลาค้นหาในระบบ Social Listening เนี่ยมันจะต้องมี keyword เลือกเข้ามาก่อนว่าตรงกับที่เราต้องการไหมใช่ไหมนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะไปนำเสนอกรรมการอีกทีหนึ่ง มีกฎเกณฑ์มากมายอย่างเช่นว่าในรางวัลซึ่งให้กับอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเขาก็จะต้องมีอินฟลูเอนเซอร์ต้องมีผู้ตามอย่างน้อยสุด 20,000 คนขึ้นไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคนที่ได้เนี่ยก็จะต้องหมายความว่าเขาได้ทำอะไรบางอย่างซึ่งสร้างความแตกต่างให้กับผู้ที่ติดตามเขาใช่ไหมคะอันเนี้ยคือจะเข้ามาอยู่ในกฎเกณฑ์และอย่างรางวัลที่เป็นรางวัลธรรมาภิบาลอย่างเงี้ยนะซึ่งองค์กรที่ได้ไปคือองค์กรกลุ่มธนาคารกรุงไทยเนี่ยหมายความว่าเขาจะต้องผ่านการเสนองานของเขาไปกับทางตลาดหลักทรัพย์แล้วและตลาดหลักทรัพย์ผ่านมาแล้วรอบนึงเรามาคัดเลือกต่อนะคะ นำมาเข้าระบบมี keyword เข้าไปอีก80กว่า keyword กว่าจะหาได้มาว่าเป็นธรรมาภิบาลและต้องมีว่าในโซเชียลเนี่ยพูดถึงเขาในเชิงบวกด้วยหรือเปล่าอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ได้มาเนี่ยจะผ่านการเป็นขั้นเป็นตอนมันก็เลยรู้สึกว่ายากนะคะและที่สำคัญเนี่ยเขาไม่รู้เลยว่าเราเนี่ยดูเขาอยู่นะเพราะฉะนั้นในปีถัดไปเนี่ยเราก็หวังว่ารางวัลของเราเนี่ยนะคะ Real Impact Award เนี่ยจะทำให้องค์กรอื่นๆซึ่งได้ทำดีอยู่แล้วอย่างที่คุณภูกิจพูดเนี่ยได้ ใช้โซเชียลมากขึ้นสื่อสารออกไปมากขึ้นว่าคุณได้ทำอย่างนี้นะคุณได้ทำอย่างนั้นนะทำไปเพื่อใครเพื่ออะไรมีเป้าหมายเรื่องความยั่งยืนใช้คำพูดต่างๆให้มันเหมาะสมกับโซเชียลนะคะแล้วก็เข้ากันในเรื่องความยั่งยืนเราก็จะไปตักเรื่องของคุณมาแล้วเราก็จะมาตัดสินกันอีกทีหนึ่งนั่นนะคะคือแนวทางการตัดสินค่ะ
นะครับอยากให้แบบคนทำดีสามารถที่จะมีการถูกมองเห็นอยากเป็นพื้นที่หนึ่งที่เติมเรื่องดีๆเข้าไปในโซเชียล ไม่อยากให้ในโซเชียลเราจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของน้ำดีแล้วกันนะครับผม
Audio Jungle.